สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวชมดอกไม้แล้วก็ทุ่งนาที่ญี่ปุ่นกันนะคะ เพนค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ทุ่งนาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้โอ้ยแดดไม่มีเลยค่ะ แดดไม่มีเลย เดี๋ยวเรา เอาดูสิคะปรับแสงนิดนึงเนาะ แดด วันนี้ฟ้าไม่เต็มใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็อยากมาเที่ยวแล้วก็พอดีเลยค่ะ ไม่ร้อนมากเลยเนาะจ้ะ นี่บรรยากาศทุ่งนาค่ะ เสียงกาเยอะมากเลยค่ะ สวยไหมคะร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้ทุ่งนาเข้าเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ทุ่งนาเกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะเป็นต้นเขียวๆไว้ค่ะ คือหลังจากเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับนาเลยนะคะ เนี่ยเขาจะปล่อยทิ้งไว้เป็นโล่งๆอยู่งี้ โอ้รถไฟกำลังมานู่นๆรถไฟค่ะ รถไฟญี่ปุ่นค่ะ <laughs> นี่หลายขบวนมากเลยค่ะ แต่ละวันเนาะ โอ้ยเดินหอบเลยล่ะค่ะ ก็จะเสียงหอบๆนอกจากเพราะว่าเดินเยอะ เดินเยอะมากเลยจ้า นี่ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆค่ะ ดอกซากุระนะคะเนี่ย เอ๊ะบางคนเขาก็จะแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมดอกซากุระมาเกิดในช่วงนี้ อันนี้เป็นดอกซากุระหน้า อากิหรือหน้าใบไม้ เปลี่ยนสีหรือใบไม้ผลินะคะ นี่ค่ะตรงนี้เริ่มจะ ดอกแมงมุมเนาะหรือทางนี้เขาเรียกว่าดอก ฮิกัมบานะนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นประมาณนี้ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มร่วงแล้วค่ะ เริ่มโรยแล้วค่ะ เนี่ยเริ่มโรยแล้วค่ะ คิดว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ สุดท้ายแล้วเนาะดูสิคะ โอ้ เนี่ยอันนี้เป็นเขียวๆเนี่ยเล็กๆเห็นไหมคะเล็กๆเนี่ย คือต้นดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ว่ายังไงคะนุ่นสาว creator <laughs> สาว creator เราค่ะ วันนี้มาแต่สาวๆค่ะ โอ้ยดอกซากุระสวยงามมากเลย โอ้ชอบต้นหญ้าตรงนี้มากเลยค่ะ เนี่ย ตรงทางรถไฟวิ่งผ่านพอดีเลยเป็นวิวมุมสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันอีกค่ะวันนี้ค่ะ เดินดูก่อนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่เห็ดไม่มีเลย เพนขึ้นเขาไปหาเห็ดก็ไม่มีค่ะ <laughs> โอ้ เอารถเบนซ์มาเลยเหรอ นี่เพื่อนเรา จ้า ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาถ่ายทุ่งนาที่ญี่ปุ่นให้ดูค่ะ
ไปไปไป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเขาต่อ ขนาดยังไม่ขึ้นยังหอบเลยเหงื่อออกเลยวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเพนคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย